สวนสัตว์เชียงใหม่จัดใหญ่ต้อนรับนักท่องเที่ยว ในเทศกาลคริสต์มาส มอบของขวัญสุดพิเศษ ขนเหล่าบรรดาตัวแทนสัตว์ป่ามาสคอตซานต้าสุดน่ารักก็มามอบความสนุกให้นักท่องเที่ยว และหยุดยาวต่อเนื่องถึง 1 ธันวาคม 2568 เป็นของขวัญปีใหม่ ให้นักท่องเที่ยวพิเศษสุดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เนื่องในเทศกาลปีใหม่ 2568 มอบของขวัญสร้างสุขช่วงเทศกาลปีใหม่ 30 ธันวาคม 2567 ถึง 1 มกราคม 2568 เด็กที่มีอายุไม่ถึง 12 ปีและผู้สูงอายุเข้าสวนสัตว์ฟรี นายพิชิต ชิดนิล ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เผยว่าวันที่ 25 ธันวาคม 2567 นี้สวนสัตว์เชียงใหม่ ได้จัดกิจกรรมวันคริสต์มาส ด้วยการนำขบวนมาสคอตพาเหรดที่เป็นตัวแทนของเหล่าสัตว์ป่ามามอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวในเวลา 11 นาฬิกา ด้วยการนำวงโยธวาทิตจากโรงเรียนโป่งน้อย และโรงเรียนอนุบาลร่มแก้ว มาบรรเลงนำขบวนพาเหรดในครั้งนี้ด้วย พร้อมทั้งชมการแสดงเต้นสุดน่ารักจากเหล่ามาสคอตที่สวนดอกไม้มิสเตอร์ยังและพบกับเซอร์ไพรส์จากคุณลุงซานต้าที่นำของขวัญออกมาแจกให้กับนักท่องเที่ยวในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ และที่พิเศษสุดๆ หลังจากที่นายเฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กล่าว เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2567 เนื่องในเทศกาลปีใหม่ 2568 มอบของขวัญสร้างสุขช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยให้งดเว้นค่าเข้าชมสวนสัตว์ทั้ง 6 แห่งสังกัดองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย สำหรับเด็กที่มีอายุไม่ถึง 12 ปีและผู้สูงอายุในวันที่ 30 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 และเพื่อเป็นการส่งมอบความสุขแทนคำขอบคุณในการมาท่องเที่ยวที่สวนสัตว์เชียงใหม่ จึงได้จัดขบวนมาสคอตพาเหรดยาวต่อเนื่องตลอด 8 วัน 25 ธันวาคม 2567 ถึง 1 ธันวาคม 2568 เป็นของขวัญปีใหม่ให้นักท่องเที่ยวอีกด้วย ทั้งนี้นักท่องเที่ยวยังจะได้สัมผัสบรรยากาศแสนอบอุ่นตามส่วนจัดแสดงต่างๆ โดยรอบสวนสัตว์เชียงใหม่ เพลิดเพลินไปกับสัตว์น้อยน่ารักที่บริเวณมินิซูใกล้ชิดสุดๆ เพียงซื้อคูปองอาหารป้อนให้กับฮิปโปโปเตมัส ครอบครัวตัวกลมยีราฟคอยาวที่โซนสัตว์แอฟริกากวางน้อยน่ารักที่จุดกวางต่างประเทศ และช้างเอเชียสัมผัสบรรยากาศหนาวสุดขั้ว 10 องศาที่สโนว์บัดดี้วินเทอร์แลนด์ชมซานต้าป้อนอาหารปลาที่เชียงใหม่ซูอควาเรียมที่อุโมงค์ปลาน้ำจืดเวลา 10 นาฬิกา 30 นาที และ 14 นาฬิกาและอุโมงค์ปลาน้ำทะเลเวลา 11 นาฬิกาและ 14 นาฬิกา 30 นาทีใกล้ชิดกับเหล่าเพนกวิน กับกิจกรรมทัวร์หลังบ้านน่ารักแวะทำบุญแขวนโคมไหว้พระสักการะพระนวพุทธมหาบารมี พระศรีศากยมุนีสัตตะ บุรลวบูชาที่โบราณสถานวัดกู่ดินขาวอายุมากกว่า 1,000 ปีมีบริการขนส่งมวลชนแบบครอบครัว โดยใช้รถกอล์ฟหรือรถรางบริการขึ้นลงตามสถานีต่างๆ โดยรอบสวนสัตว์เชียงใหม่ ต่อเนื่องด้วยกิจกรรมส่งท้ายปี 2 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2568 กับกิจกรรมพิเศษ มากมาย อาทิกิจกรรมสอยดาว มัจฉาพาโชคลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษท้าทายความแม่นยำ กับกิจกรรมปาเป้าปาโป่งเรียนรู้เพลิดเพลินกับกิจกรรมชวนเล่นเรียนรู้ Learn to Play และกิจกรรมสนุกๆอีกเยอะแยะมากมาย ทั้งนี้ยังมีอาหารอร่อยๆ by food truck ให้เลือกทานแบบจัดเต็มข้ามปี
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ สวนนกยิ่งใหญ่สโนโดมสุดหนาว เที่ยวสู่อควาเรียม อุโมงค์ที่แสนยาว วัดกูดินขาว